สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็กลับมาพบกับคุณครูหวานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูหวานก็มีกิจกรรมนะคะ สร้างสรรค์ค่ะนำมาให้เด็กๆได้ทำกันอีกนะคะเด็กๆค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันก่อนนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ใบงานนะคะ แล้วก็สีไม้ค่ะ เด็กๆคะหยิบใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดหน้านี้เลยค่ะ นี่ค่ะ หน้านี้เลยค่ะ เป็นรูปภาพอะไรคะ ชาวนาใช่ไหมคะกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ นี่เลยค่ะ ใช้สีไม้นะคะ ระบายสีรูปภาพให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆคะเมื่อระบายสีเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ตรงด้านบนนะคะ เขียนชื่อตนเองแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานนะคะ ส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆคะเด็กๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปคู่กับใบงานนะคะ ส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็มาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ